อืม ครับพี่น้องครับ กำลังเป็นพอดีเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับลูกเขยน้อยอีกคือเก่าละพี่น้องมามาครับมื้อนี้ลูกเขยน้อยก็ได้เป็นหม่ำยักษ์พี่น้องอื้อหม่ำไซส์ใหญ่ๆเลยครับผม กินกับบักพริกสดพี่น้อง กับส้มผักอ่ะมาพี่น้องมาแซ่บๆนำลูกเขยน้อยครับ อ่ะนำครับนำ อืม ครับพี่น้องครับ กำลังเป็นพอดีเลยครับ อืมพี่น้อง ใส่กับลูกโดดครับ หาครับ ลูกเขยน้อยนำสองอันเลยพี่น้อง อืม ส้มผักพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้องมั้ย อืมพริกเขียวกับเผ็ดเนาะพี่น้อง ลูกเขยน้อยบ้านนี่บ่เผ็ด จดจัดครับจดจัด กินหยังก็แซ่บ ก็ขึ้นอยู่กับเฮามักเนาะพี่น้อง คำตาสวดครับ นี่มันเป็นแล้วเด้พี่น้อง เลยทรงสิเอาออกยากแน่น้อยพี่น้อง มันติดหนังครับ ฮะสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ได้หม่ำเนื้อพี่น้องหม่ำใหญ่ๆเลยครับอันที่เหลือนี่ลูกเขยน้อยจะเก็บไว้กินเด้อพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ลูกเขยน้อยพาแซ่บนะครับสำหรับคลิปนี้ลูกเขยน้อยก็ขอลาพี่ลาน้องก่อนครับผมสวัสดีครับ